สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำ Pick a Pile กันค่ะ ในหัวข้อที่ว่าวันนี้ Spirit Guide มีอะไรที่อยากจะบอกเราเป็นพิเศษบ้างนะคะ มีกองไพ่เลือกสามกองค่ะ กองหมายเลขหนึ่ง สาม ห้า เลือกกองไพ่กองที่ดึงดูดสายตาดึงดูดใจเรามากที่สุดนะคะ ใช้ความรู้สึกไม่ใช้ความคิดนะคะ มีผลในวันที่คุณคลิกเข้ามาดูเท่านั้นนะคะ เป็นการอ่านแบบโดยรวมโดยทั่วไป ถ้าข้อความไหนไม่ตรงแสดงว่าข้อความนั้นไม่ใช่ของคุณ ขอให้ทิ้งเอาไว้ตรงนี้นะคะ เลือกได้แล้วเราไปกันเลยค่ะที่กองแรกค่ะ กองหมายเลขหนึ่งนะคะ กองหมายเลขหนึ่งนะคะ ไพ่อยากจะบอกกับคุณว่าขณะนี้นะคะ คุณกำลังต่อสู้กับคนที่ลุกล้ำเข้ามาในพื้นที่ส่วนตัวของคุณนะคะ ไพ่อยากแนะนำให้คุณนะคะ ยึดหลักตรรกะเหตุผลนะคะ แล้วคุณจะมีชัยชนะและพบกับความสุขได้อย่างแน่นอน นี่คือสิ่งที่ไพ่จะบอกค่ะ ต่อไปกองหมายเลขสามนะคะ กองหมายเลขสามนะคะ ไพ่อยากจะบอกคุณว่าขณะนี้นะคะ คุณกำลังหมกมุ่นครุ่นคิดถึงเรื่องเกี่ยวกับทรัพย์สินเงินทอง ความมั่นคงต่างๆนะคะ คือคิดว่าจะสร้างจะหามาได้อย่างไร ไพ่อยากแนะนำคุณว่าอย่ามัวแต่คิดอยู่เลย ให้ออกไปลงมือทำนะคะ เพื่อสร้างมันเพื่อให้ได้มันมานะคะ นี่คือสิ่งที่ไพ่จะบอกค่ะ เหมือนคนนี้ยังยังแต่งตัวธรรมดา คนนี้แบบว่าแต่งตัวออกรบอย่างนี้นะคะ ต่อไปไพ่กองหมายเลขห้าค่ะ ค่ะ ไพ่กองหมายเลขห้า ไพ่อยากจะบอกคุณว่าขณะนี้นะคะ คุณกำลังคิดจะติดต่อสื่อสารกับใครบางคนนะคะ ซึ่งคนคนนั้นนะคะ เป็นผู้ที่สามารถมีความสุขอยู่ได้ด้วยตัวเองนะคะ พรั่งพร้อมไปด้วยทรัพย์สินเงินทองนะคะ และดูเหมือนว่าจะมีอายุเนี่ยมากกว่าคุณด้วยนะคะ อ่า ไพ่อยากแนะนำกับคุณว่านะคะ ขอให้คุณสื่อสารออกไปด้วยความบริสุทธิ์ บริสุทธิ์ใจนะคะ เที่ยงตรง ตรงไปตรงมานะคะ มีความยุติธรรม แล้วเมื่อนั้นนะคะ คุณจะพบกับความสุข มั่งคั่ง และมีการพูดจากันด้วยความเข้าอกเข้าใจ นี่คือสิ่งที่ไพ่จะบอกค่ะ ค่ะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดี มีแค่นี้นะคะ อยากได้ทำหัวข้ออะไรก็คอมเมนต์เอาไว้นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามกันไลค์คอมเมนต์นะคะ สวัสดีค่ะ